โอเค ก่อนจะไปดูคลิปกัน ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่ให้พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ด้วยนะครับ โอเค ไปดูคลิปกันเลย
โอเคทุกคนนี่คือรอบสองที่ผมอัดเพราะว่า เมื่อกี้เมาส์มันรวนครับมันไปกดเออผมรีบเกินไปมันไปกดเอออัดสองรอบนะครับโอเคไม่เป็นไร ก็โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับวันนี้ผม SALAPAO เกมนะวันนี้ก็มีเกม Roblox นะครับในที่มีชื่อ Blox Fruits นะครับแล้ววันนี้ผมจะไปทำอะไร วันนี้ก็จะมาสอนวิธี เอ่อแก้ puzzle นะครับเอ่อเพื่อที่จะเอากีตาร์โซกีตาร์นะครับก็จะเป็น อาวุธของบรูคนะครับไม่สิเครื่องเล่นดนตรีของบรูค หรือว่าจะนับเป็นอาวุธก็ได้นะครับ ก็อาวุธตัวนี้นะครับมันจะนับอยู่หมวดหมู่กันนะครับเป็นปืนนะ แล้วก็อ่ะโอเค มาเริ่มวิธีทำกันเลยดีกว่า ปึ๊บโอเค วิธีแรกก็คือทุกคนต้องมาที่สุสานตรงนี้ แล้วก็รอนะครับรอให้ Moon Knight ครับ Moon Knight แจ้งเตือนไม่สิ Moon Knight เชี่ยอะไรล่ะ น่าจะหลอนนะครับ อัดสองรอบแหละ โอเค ก็คือ full moon นะครับ full moon ก็คือพระจันทร์เต็มดวงนะเมื่อมันขึ้นข้อความพระจันทร์เต็มดวงแล้ว ให้เรารอรอให้แบบ มันมืดก่อนให้แบบฟ้าแบบสีดำอย่างนี้เลยนะครับเออ ฟ้ามืดนะครับฟ้ามืด แล้วก็เราก็มารับ quest นะครับ ถ้าฟ้ายังไม่มืด ยังรับ quest ไม่ได้นะครับ อ่า เมื่อเราเข้ามาครับแล้วก็ กดรับแล้วเราก็ต้องกด play นะครับอันที่สอง อ่า ซึ่งอันนี้คือมันยังไม่ถึง full moon นะครับเลยรับไม่ได้ต้อง full moon ก่อน คือผมทำไปแล้วแหละนะครับอ่า ก็ ให้ทุกคนกด play นะครับ ซึ่งเราก็กดอันแรกไปเรื่อยๆเลยจนถึงกันกว่าจะถึงคำว่า yes นะครับ เมื่อเรากด yes แล้ว ภาพมันจะปิดลงใช่ป่ะอ่ามันจะมืดเอ้ยไม่ไม่มืด มันจะมีเออ เออภาพมันจะปิดลงนะครับแล้วก็จะมีข้อความโง่ๆนะครับขึ้นมาแล้วก็นี่แหละคือเรารับ quest แล้วนะ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ ที่เราจะต้องไปฆ่าซอมบี้นะครับ ก็คืออยู่ฝั่งตรงนี้นะครับ living zombie ก็ถ้าเรารับ quest นะครับพื้นตรงนี้มันจะเป็นสีแดงนะอ่าวิธีดูง่ายๆเลยนะ อ่าให้เราฆ่าซอมบี้ ฆ่าซอมบี้พวกนี้เออกี่ตัวผมไม่รู้แต่ผม เออฆ่าไปน่าจะสองสามรอบนะครับ ถึงจะได้ ได้อะไรก็คือมันจะมีเออ อะไรเหมือนมีอะไรเด้งขึ้นมานะอ่าก็คือข้อความนะเด้งขึ้นมากลางหน้าจอเรา เมื่อข้อความเด้งขึ้นมาแล้ว นะครับก็คือเราเสร็จภารกิจแรกแล้ว ให้เรามาที่ ในปราสาทนะครับ อ่า ให้เดินขึ้นมาตรงนี้ หรือว่าแก้โปกมาก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็ไอเสาพวกนี้มันจะหายไปนะครับ ตอนแรกมันจะมีอยู่ แต่เมื่อเราทำ quest เสาพวกนี้จะหายไป นะ และเออเราก็ต้องมาคุยกับผีในห้องนี้ ก็มันจะเป็นตัวสีขาวนะครับ มาคุยกับผี พอคุยเสร็จนะครับ ผีมันก็จะหายไปนะ แล้วก็มันจะมี puzzle อยู่ตรงนี้ ซึ่ง puzzle ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นเออมาจากเสาตัวนี้นะครับ เสาตัวนี้ทุกเสาเลยนะครับ ในห้อง นะครับ มันก็จะไปกองกันอยู่ตรงนู้น ไม่เชิงว่ากองอ่ะ มันเป็น puzzle นะครับ แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ก็มันน่าจะอยู่ตรงนี้หนึ่งหนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้สองถ้วย ก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจุดสุดท้าย นะครับ ให้จำ puzzle ตรงนี้ไว้นะครับ ก็ เออ แล้วก็ บางถ้วยนะ มันอาจจะเฉียง ผมบอกไว้ก่อน บางถ้วยอาจจะเฉียงนะ บางถ้วยมันอาจจะตรง นะ เป็นทางตรง ให้ทุกคนจำไว้นะ จะมาดูใหม่ก็ได้นะ แล้วแต่ โถเลย โอเค เมื่อเราเออดูเสร็จนะครับ ให้เราลงไปชั้นใต้ดินนะ ชั้นใต้ดิน ก็จะมี puzzle นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราทำ ก็คือเออเห็น puzzle ด้านบนไหมฮะ ที่เขาให้เราจำอ่ะ เออ ให้เราเอามาทำในนี้นะครับ ซึ่งมันจะสามารถปรับไอ้แท่งสีเหลืองได้นะครับ ให้มันแบบหายไปหรือว่าให้เฉียงให้ตั้งได้นะครับ อ่า เราก็ตั้งตาม เอ่อ ถ้วยที่มันตั้งไว้อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็คือเสาถ้วย เออ นั่นแหละ เพราะว่าจะมันจะมีบางถ้วยนะครับที่ตั้งบางถ้วย ก็คือรูปรูปทรงมันจะตั้งนะครับ รูปรูปทรงบางอันมันจะแบบ เออ ยังไง เป็นแนวนอน เออ ถ้าเรามองด้านบนนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ puzzle ต่อไป เออ เมื่อเรา เออทำเสร็จนะครับ มันจะหน้าจอดับนะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อ่ะ มา puzzle สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะให้เรา เออดูสายไฟนะครับ ว่ามันตรง กับ เออแผ่นแผ่นตรงเนี้ยว่ามันตรงกับสายไฟอันไหนนะครับ สีไหนก็ เมื่อตรงกับสีแดงเราก็ปรับแผ่นตรงนี้ให้เป็นสีแดงนะครับ อ่ะ โอเค ตรงนี้ไม่มีก็ว่างนะครับ เว้นไว้นะครับ ช่องที่สอง ไอ้ช่องที่สามเป็นสีแดงนะครับ ก็ปรับเป็นแดง ช่องที่สามเป็นน้ำเงินนะครับ ก็ปรับเป็นน้ำเงิน ช่องที่สี่ไม่มี โอเค ไม่มี ช่องที่ห้าก็เป็นสีเขียวนะครับ ปรับเป็นสีเขียว ช่องที่หก ไม่มี ช่องที่เจ็ด เอ่อ น่าจะแดงนะครับ ทุกคนก็ลองเดาดู น่าจะแดง สอง อันนี้น่าจะแดง ต้องมีอันนึงว่างครับ เออ อันนึงน่าจะว่าง อันนี้น่าจะว่างนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแดง แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเงินนะครับ เมื่อเราเออครบทุกอันเสร็จนะครับ เราก็มากลับมาที่อันแรกนะครับ ปรับให้สีแดงเป็นสีดำนะครับ อ่า เหมือนเดิม แล้วก็เราก็จะผ่านภารกิจนะครับ เราก็จะสามารถไปหาวัตถุดิบเพื่อมาคราฟเอาโซกีต้าได้นะครับ โอเค ก็สำหรับโซกีต้านะครับ ก็จะต้องการ ห้าร้อย bone นะ กระดูก ห้าร้อย นะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกระดูกที่ได้มาจากเกาะนี้เลยนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็น สองร้อยห้าสิบ x to plus เอ่อ อะไรสักอย่างนะครับ ก็อันนี้เนี่ยได้มาจากหนวดดำนะครับ แล้วก็ dark หนึ่ง dark fragment นะครับ ก็ได้มาจากหนวดดำเหมือนกันนะครับ สองอย่างนี้เราต้องเอามาจากหนวดดำนะครับ เออ ก็กลับไปที่โลกสองนะครับ แล้วก็หาที่เสก แล้วก็เสกหนวดดำมาตีแค่นี้นะครับ หนวดดำน่าจะได้ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เออ สำหรับ X to pass อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ ห้าพัน fragment นะครับ อ่ะ ถ้าถามว่าทำไมวันนี้ผมรีบนะครับ ก็จะถ่ายคลิปให้ส่งครูนะครับ แล้วก็ฝนมันตกนะครับ อ่ะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ฝนมันตกอะไรตอนนี้ไม่รู้ ไป